มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เร่งช่วย ไหม้วอดบ้านเดี่ยวสามชั้น บ้านถล่มลงมาทั้งหลัง สิบห้า ชีวิตอยู่ข้างใน เมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดเหตุไฟไหม้บ้านพักสามชั้น ที่หมู่บ้านกฤษดานคร สามสิบเอ็ด ซอยบรมราชชนนี หนึ่งร้อยห้า เขตทวีวัฒนากทม เบื้องต้นนะคะพบว่าเป็นบ้านเดี่ยวสูง สามชั้น อยู่ระหว่างก่อสร้างปรับปรุง โดยเพลิงลุกไหม้ทั้งหลังมีคนงานติดอยู่ภายในราว แปด คนนะคะ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดน้ำเร่งสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้อยู่ค่ะ เวลาผ่านไปราว สี่สิบ นาที เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ชุดผจญเพลิง เจ็ด นายรุดเข้าตรวจสอบภายในอาคาร ก่อนพบว่ามีผู้ที่เสียชีวิตเป็นหญิงหนึ่งราย ขณะเดียวกันระหว่างที่เจ้าหน้าที่อีกชุดกำลังระดมฉีดน้ำระบายควันอยู่นั้น บ้านหลังดังกล่าวเกิดพังถล่มลงมา เบื้องต้นมีรายงานพบผู้ที่ติดค้างอยู่ภายในตัวบ้าน สิบห้า คน ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังปิดพื้นที่โดยรอบ พร้อมเร่งนำเครื่องจักรหนักเข้ามาทำการรื้อตัวอาคาร เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ภายในต่อไปค่ะ ทางนี้ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ